เหตุผลที่ทำไมคนที่รักมากกว่าต้องเจ็บมากกว่าทุกที ข้อหนึ่ง เพราะทุ่มเท คนที่ทุ่มเทในความรักนะคะ ทุ่มเทจนแบบหมดหัวใจเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นเงินทองสิ่งของต่างๆเนี่ย เมื่ออีกฝ่ายหนึ่งเดินจากไปนะคะ จึงทำให้คนที่ทุ่มเทเนี่ย เอ่อ แบบร้องไห้ฟูมฟายเสียใจและไม่สามารถที่จะทำใจได้ และนี่เหตุคือเหตุผลว่าทำไมคนที่ทุ่มเทในความรักมากนะคะ จึงเจ็บทุกที ข้อสองนะคะ เพราะรักจริง เมื่อคุณนะคะ รักใครสักคนแล้วคุณแบบ รักแบบจนหมดหัวใจแล้วก็รักจริงๆ แต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้รักคุณจริงๆนะคะ แล้วก็ ไม่ได้จริงใจกับคุณเลย จึงทำให้เวลาที่เลิกลากันเนี่ย คุณเนี่ยต้องเจ็บเป็นฝ่ายที่เจ็บทุกข์ทรมานใจแสนสาหัสนะคะ ข้อสาม เพราะเชื่อใจ เมื่อคุณรักใครสักคน คุณก็เชื่อใจแล้วก็ไว้ใจเขาใช่ไหมคะ แล้วก็มอบความรักความซื่อสัตย์ให้กับเขา แต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้มอบกลับให้คุณเลย เขาไม่มีความซื่อสัตย์ เขาไม่มีความจริงใจให้กับคุณเลย แล้วก็ไม่มีความแบบ เอ่อ รักให้กับคุณเลย ดังนั้นแล้วคนที่เชื่อใจอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่า จึงเป็นฝ่ายที่เจ็บมากๆเลยนะคะ เมื่ออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยบอกเลิกบอกลา แล้วก็เดินจากไป ข้อสี่นะคะ เพราะคาดหวัง เมื่อคุณมีความรักคุณรู้เข้าใจนะคะว่าคุณก็ต้องคาดหวังว่ารักครั้งนี้ จะเป็นรักครั้งสุดท้ายของคุณ ซึ่งเมื่อคุณรักใครมากๆแล้ว คุณก็อยากจะฝากชีวิตไว้กับคนคนนั้นใช่ไหมคะ อย่างเช่นคาดหวังว่าจะได้อยู่ด้วยกันในอนาคต ได้แต่งงานกัน มีลูกด้วยกัน แล้วก็มีความสุข แต่พอวันหนึ่งแล้วมันไม่เป็นอย่างที่คุณคาดหวัง แล้วก็คาดหมายไว้ เขาอาจจะแบบว่ามีคนใหม่อาจจะ เอ่อ หมดรักคุณแล้ว แล้วก็เดินจากคุณไป ซึ่งทำให้คุณเนี่ยแบบ เจ็บมากๆเลย ดังนั้นแล้ว การที่เรารักใครสักคนนะคะ เราไม่ควรที่จะคาดหวังมากจนเกินไป ควรที่จะแบบ เผื่อใจไว้ด้วยนะคะ การที่เราอยู่เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ย คุณ ต้องรักตัวเองมากๆเลยนะคะ รักตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็รักคนนั้นเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ เอ่อ เขาเดินจากคุณไปหรือว่าเขาทิ้งคุณไปไปหาคนอื่นเนี่ย คุณจะไม่ผิดหวังแล้วก็ ไม่เสียใจอีกเลยนะคะ และนี่ก็คือเหตุผลทำไม คนที่รักมากกว่าเนี่ยจึงเจ็บแบบทุกข์ทรมานใจแสนสาหัส ถ้าคุณนะคะไม่อยากที่จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ควรรักแบบเผื่อใจ รักตัวเองดีที่สุด แล้วก็ทรงพลังที่สุดนะคะ ด้วยรักจากคนุชค่ะ